มาพบพ้อกันอีกคลิปครับผมพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube สุขุสุขคนครับ วันนี้ก็พามาชมหน้างานเหมาของพวกผมคือเก่านะครับ เป็นงานเหมาปรับที่หน้าสองไฮเป็นไฮเดียวนะครับ อยู่เขตตำบลยางสะกโพลุมอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลนะครับผม อันนี้ก็เป็นงานของ เพื่อนที่เคยเคยไปน้ำกันนะครับหกสี่ศูนย์เฮียติรถไถฟอร์ดครับ คือตอนนี้ไอ้ตอตอมเฮาเพิ่นก็เมื่อบ้านนะครับ เมื่อซ่อมรถเพิ่นน้ำแน่แล้วก็ไปตัดไม้ยูคานํนะครับเพิ่นเหมาไปหลาย เพิ่นก็เอาเบิดสุอยางคือกันครับบ่จักเกี่ยวเขาไถนาตัดไม้ยูคาเอาเบิดครับ เทิงงานมันก็บางลงแน่เลยพี่น้องเพราะว่าเขาเจ้าเริ่มว่านเขาไปหลายแล้วนะครับ มันก็ มีแต่งานเล็กๆน้อยๆมีแต่หมองละลักเจ็ดพันแปดพันห้าพันสี่พันนี่หลายครับ มันมันก็ บางลงแน่แล้วนะครับหลายนี่ก็คือเฮ็ดได้แน่บ่ได้แน่มันลมอะนะพี่น้องมันมีน้ำนํ คืองานหมื่นงานหลักหมื่นสองหมื่นนี่คือสิบ่มีแล้วครับ ผมเพราะว่ามันเริ่มบางลงแล้วนะครับคันว่าไปหมางป่าหน้าฝน คือมื้อนี้เฮาได้มาเหมางานอยู่ที่ มันย่างสักโพลุมคือว่าเนี่ยครับ คือปรับให้หน้าสองไฮเป็นไฮเดียวครับ มีไฮนี่ครับ แล้วก็ไฮนั่นครับ นี่เป็นคันแถครับเฮโลคันแถออกแล้วก็เอาตอใหม่ออกนะครับ ตอใหม่ตัวนี้ก็โดนแล้วครับเพิ่นว่าเจ้าของนา งานนี้เจ้าของนาบ่ได้มาเมืองนํนะครับ คือเพิ่นว่าให้เฮ็ดตามสบายเลยนะครับ เฮ็ดจังได๋ก็ได้ให้มันงามเพิ่นว่า ผมก็บ่ได้รับประกันความหาบคือว่าล่ะครับ แต่ว่าทีมงานนี่เฮ็ดให้ดีที่สุดครับผม ก็มาครับ ไอ้หนุ่มรถไถฟอร์ด เหมือนเดิมครับหกสี่ศูนย์เผาเดียว ก็โดนๆเนี่ยมาหากันเทื่อครับตอนนี้ก็เป็นงานเพิ่นนะครับเพิ่นก็เอื้อนผมมาซอยนะครับแต่ก่อนก็เอื้อนเพิ่นไปซอยหลายงานอยู่ครับงานนี้เพิ่นก็เอื้อนผมกลับคืนมาซอยก็ดึงกันไปกันมาคือว่าล่ะครับ ถึงไอ้ต่อมถึงพศถึงเฮียตีครับ คืองานม่วนนี้มันต้องมีทีมงานนะครับ มีงานใหญ่ก็จังเอื้อนกันครับ งานหน่อยตัวนี้ก็ แล้วแต่น้ำจิตน้ำใจกันครับ คือว่ามันมีน้ำเอาเจาะไอ้แจงสิเผาหนึ่งมัน เฮ็ดได้แน่บ่ได้แน่จังซี่ก็เอื้อนมาซอยกันก็ได้ครับคันงานแข็งๆจังซี่ก็ยกให้เพิ่นครับ เผาเดียวหกสี่ศูนย์ หกหนึ่งศูนย์นี่ก็ ดินแข็งนี่ก็ยกให้เพิ่นคือกันแหละครับลำดับหนึ่งคือกันครับตำปลาหมู่นี่ ทางลงไปครับเผาหนาบ่มีรูดเพราะว่ามันบ่มีเผาหนามันเผาเดียวนะครับ ครับก่อนเฮาสิลงงานเฮาก็สิได้ขออนุญาตพื้นเจ้าของที่เพิ่นก่อนนะครับทีมงานนี่ต้องขอทุกงานนะครับ ขออนุญาตคือว่าแต่งดอกไม้ดอกตอกขอเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก่อนสิเบิกให้เบิกหน้าทุกพันนะครับ ทุกงานที่พากันเฮ็ด ต้องขอก่อนนะครับ คือก็เป็น ตามธรรมเนียมของพวกผมอยู่แล้วนะครับต้องขอต้องบอกต้องกล่าวเพิ่นนะครับบ่ได้เฮ็ดล่วงเฮ็ดเกินนะครับ เดี๋ยวขอเพิ่นแล้วก็ผมก็สิมาหมางต่อตัวนี้นะครับ ส่วนคันแท้ก็ให้เฮียตีเรา หมางออกถาครับฝนก็สิมาของฝนพี่น้อง มื้อนี้ลงงานเที่ยงซ้ำว่าล่ะครับ เหมาไปนี่ก็เกือบหมื่นครับ แต่ว่าบ่ถึงมึงบ่ถึงหนึ่งหมื่นบาทนะครับหน้าซองให้เป็นให้เดียวเพราะว่าพื้นมันก็ซ้ำๆกันอยู่ครับ เพราะว่าคัน เหมาแผงกับว่าไดครับมันบ่ต่างระดับกันหลาย ก็ เพิ่นอยู่ได้เฮาอยู่ได้ก็พอเฮ็ดอยู่ดอกครับผม เริ่มงานเที่ยง น่าจะแล้วอยู่ประมาณสี่โมงถึงห้าโมงแลงนะครับก็บ่แน่ดอกครับตั้งแต่ก็สิ เดี๋ยวแต่มันก็เว้าบ่ได้ครับงานเหมานี่เฮาก็ไปเรื่อยๆของเฮาแหล้วครับเมื่อยก็จอดพัก ครับเดี๋ยวขออนุญาตเจ้าของพื้นที่เพิ่นก่อนครับขออนุญาตปู่ย่าตายายเพิ่น ก็สิพากันเริ่มงานครับ น้ำมันน้ำมัน มันสิได้เงินเขาบ่ล่ะครับพ่อแม่พี่น้อง เปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงนะครับอย่างนี้เมื่อยร้ายครับ ลมไปวัดสมองครับ เมืองเมืองครับนี่ นวมเนียมเลยครับนี่ กินยากไรพี่น้องบ้านดินสมอง มีน้ำหงเฮ็ดยากยากครับขั้นแท้กับป่านบ่ขึ้นพี่น้อง นี่ม่วนนี่งามอยู่ครับนี่ มันป่านขึ้นดีอยู่แต่ว่าไปทางนั้นนะผมป่านได้ซ้ำนี่ครับนี่ จากโอยุขามาหานี่ที่เหลือมันยกบ่ขึ้นเลยครับ มันมีน้ำนะครับยกขึ้นแล้วมันก็ไหลลงคือเก่า ผมก็ปวดสมองเลยอยู่นี่ มันสิได้เงินเพิ่นบ่ล่ะ ญาตินี่ อี พี สองอยู่ครับพี่น้อง อี พี นี่คือสิบ่จบหรอกงานนี่ ญาติในโจไว้ก่อนนะครับเข้าบ้านสิแรงอยู่ครับเดือนหน้า หน้าผมกับท่านในไทยพ่อให้ได้เลยครับ เนี่ยนี่ให้นุ่มไปแดงขึ้นขั้นของผมครับขั้นของเฮียตีเพิ่นครับเองตอนนี้ เพราะว่าบอกให้เพิ่นทายให้เพิ่นก็ว่าบ่ทายว่าซั่นสิครับว่าซั่น อ้าวเผาเดียวอยู่ทั้งโคกสองเผาอยู่ทั้งล่างบาน โอ้ยพี่น้อง มันสิได้เศร้าอีหลีแล้วพี่น้องเนี่ยนี่ เมืองส่งแล้วคือสิ หมดเหลือยังดอก ย่านไปทั้งรูปอยู่ครับกันเน็ตนี่ เพราะว่าถามมันแห้งมันสิคุ้มงานได้นะครับมันก็สิไล่เต็มกว่ากันไวกว่ากันนะครับ เอาเมืองเมืองเมืองพี่น้อง ระวังเก่าหา ระวังคู่ก็ฟอร์ด ไป เล่นต้ม พญาแทนกับปล่อยฝนไว้โผดบีนี่ โอ้ยคนลมคนลม ไปดิ หน้าโขกก็บ่เป็นโขกแล้วครับพ้นดีแนวนี้ คันแท้ก็ยกบ่ได้เลยครับ คันแท้บานนี้ก็เป็นขั้นแดนอีกครับ ยกแห้งกับขามไปฟังทั้งเขาเจ้าพี่น้อง เป็นเมืองไอ้หนุ่มเวทดำเฮาครับ อันนี้ก็จักเป็นไม้ยังมูพี่น้องต่อที่ดึงขึ้น เมืองซอยกันนะครับต้นใหญ่แห้งเลยครับ พี่น้องว่ามันไม้บักม่วงป่าบ่ หรือบ่แม่นหรือ ต้นหยังงูนี่ผมก็บ่จักคือกันเนี่ยบ่เห็นต้นมันเขาเจ้าตัดลงแต่โดนละ แถวนี้พอได้อยู่ครับนี่ แต่ว่าล้างลงไปนี่มีแต่น้ำเลยครับ คันมันไล่ได้นี่ก็สิป่านคันแท้บ่ได้คือเก่าพี่น้อง ย่านจะต่อ อี พี สองอยู่ครับแบบนี้ เอามึงอาจารย์ตีมึงบาทนี้ครับ มึงนี่นะครับ ดึกดักดึกดักไปเลยครับมันลมแบบ อุ้มดินก็บ่ได้พี่น้อง อุ้มร้ายมันก็บ่ไป ล่างออกแล้วให้นี่ก็อยู่ยานสองไรก็กลัวนี่ครับ จานจานจาน เอาเผาเดี๋ยวลงน้ำให้เมืองเนี่ย
อ่ะ
เอาเผาเดี๋ยวลงน้ำให้เมืองเนี่ย
เกิดมาบนบานโลนแล้ว
ฮะ
น้ำก็ขึ้นโลด
เออดึงให้ดึงให้ไปไป โอ้เดี๋ยวอย่างหัวพี่น้องเอารถมาเล่นตม พากันมาเมืองกันได้ครับมือเสานี่คือมันไม่มีน้ำนะแต่ว่าเฮ็ดไปเฮ็ดมาน้ำมันออกที่ครับบ้าน มันสิมีน้ำจะอยู่โซนหันนะครับน้อยหนึ่ง แล้วม้วนนี้นี่แห้งเบิดครับพี่น้องพากัน เมืองคักกันนะมันเหื่อมน้ำทั้งไตนะครับ งานนี้คือสิบ่แล้วแล้วครับผมว่า คือสิบ่ได้เงินเพิ่นนั่นล่ะ ย่านในเพิ่นฝ่าว่านเขานี่ครับมันสิบ่ได้ว่านนะแนวนี้ เขาบอกว่าถามันแห้งซะก่อนเพิ่นว่า คันเพิ่นเว้าง่ายก็สิไข่อยู่ครับ เห็นแต่เขาเจ้าว่ามันสิแห้งอยู่เด้อครับเดือนหน้านี่เขาว่ามันฝนมันสิเบิดฝน คันแห้งเดือนหน้าก็ดีเลยดีมากๆเลยนะครับเพราะว่างานที่รับไว้จะได้เฮ็ดเบิดสมอง แต่ว่าถ้าเล็งมาอีกนี่คือจบครับคันว่าปีหน้า เจอกันไหมย่อเขาเลยเอานะครับ งานให้หน้าเฮา บ่จัดมาได้พี่น้อง เพราะว่ามันดินมันลมมันไปไหวก็บ่ได้เหยียบไว้ยังก็โดดไปคือกบนี่ครับ รถก็บ่มีสกีเด้ครับ ทีมงานนี่บ่มักสกีว่าซั่น ปุ่มหลายๆของเพิ่นอยู่ตัวละนี่ อ้าวไอ้หนุ่มเวทแดงเห็นหยังเนาะ ผู้เมืองเมื่อยน้ำรถบ่ครับ ผมละเมื่อยน้ำเนี่ยนี่เปลืองน้ำมันก็เปลืองเปลืองครับ ดินแนวนี้ เพราะว่าถ้าเป็นช่วงเดือนมีนาเมษานี่ สิแก้วมากๆเลยครับได้งามพร้อมครับ เฮ้อเอาแล้ว เอา เฮ้ย ครับพี่น้องจะได้ก็ได้ไปเจอกัน ep สองหมดนะครับให้มันแห้งสักวันสิกลับมาเฮ็ดใหม่นะครับผม คือสิบ่ได้จับไปลงระดับหรอกครับมื้อนี้ คือสิจบเกมนะครับจักหน่อยก็สิพากันเศร้าแล้วครับ เปลืองน้ำมันรถซื้อพี่น้องเฮ็ดไปมันก็ บ่ได้มักเพิ่นคือเก่าครับบ่งามแล้วก็เปลืองน้ำมันพร้อมครับบ่ได้บ่คุ้มเสียนะ เพราะว่าจังไดมันก็ต้องได้ทาให้มันแห้งอยู่แล้วครับเพราะว่าคันแท้มันป่านขึ้นบ่ได้ครับคันแดดนะครับ มันป่านได้จากกกยุค่านี่ครับมาหาหัน เฮ็ดจังไดก็บ่งามครับป่านคือแม่งก็ไหลลงมันมีน้ำ นะครับ พูดครับให้ตรงขามกันกับรถผมอยู่น่ะให้ตรงขึ้นไปนั่นมัน โหงเทียบเบิดครับ ให้นั่นไอ้นุ่มเวทแดงเนี่ยไม่เฮ็ดไว้แต่หนาแรงพุ่นนะครับ จะได้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ส่องหน่อยๆผมไม่เด้อครับผม สิเอาผลงานรถไถดีๆมาฝากเรื่อยๆครับ จักดีบ่ดีก็ เฮ็ดไปสั่นนะครับพี่น้องพ่อเด็กพ่อแม่พี่น้องเมือง คลิปนี้ก็สิได้ลาจากกันไปก่อนครับคลิปหน้าจังสิมาส่งงานให้เมืองครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ